สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล มื้อนี้ก็สิมาโละต้นกล้วยออกพี่น้อง แปลงนี้ล็อกนี้ก็สิทำการปลูกอ้อย ตัดต้นกล้วยออกเนาะ ให้รถเพิ่นไถแปลงทางเทิงพุ้น ต่อกันขึ้นไปทางเทิง อันว่าล็อกนี่ บ่แม่นแปลงดอกพี่น้อง ว่าล็อกซะ เพราะมันก็บ่ใหญ่เนาะ ต่อกันมานี่ก็เป็นอ้อยเนาะ เป็นอ้อย แต่ก่อนนี่ก็ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยแล้วก็เลย มันบ่ไปหน้ามาหลังพี่น้อง ปีหนึ่งก็บ่ได้พอ 500 ดอก ปีหนึ่งก็บ่ได้พอ 500 ก็เลยสิโละต้นกล้วยออก ปลูกอ้อยซะ หม่องมันสิได้เงินเนาะ รถไถเพิ่นก็ไถแล้วล่ะ แปลงเทิง โอ้ ขึ้นไปจอดอยู่บ้านพุ้นล่ะ บ้านก็บ่ได้แล้วดอกพี่น้อง บ้านของลูกดอก เอาเป็นรถไปจอดไว้ก่อน พักกินข้าวเที่ยงว่าซั่น แล้วก็จั่งเอาต้นกล้วยนี่ออกเนาะ โซเฟอร์รถไถเพิ่นว่า ต้นกล้วยนั่นผมขอซะเด้อว่าซั่น ลุงศักดิ์ขอซะต้นกล้วยนั่น สิเอาไปให้หมูว่าซั่น ลุงศักดิ์เลย เอาโอเค เดี๋ยวลุงศักดิ์ตัดไว้ให้ แล้วเอารถมาใส่เอาเด้อว่าซั่น แล้วว่าครับครับครับ เดี๋ยวผมสิเอารถมาใส่ครับดอก ลุงศักดิ์ว่าซั่น จั่งซั่นลุงศักดิ์สิตัดไว้ให้เด้อ ครับผมว่าซั่น ลุงศักดิ์สิตัดไว้ให้ ตัดออกแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาไถให้บัดนี้ มาไถเด้อนี่ล่ะ ล็อกนี่ล่ะ ล็อกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ยกคูขึ้นสามคู มาเป็นคูใหญ่เติบอยู่เนาะ ต่อกับป่าอ้อย ก็เลยสิตัดออกแล้วก็ พอดีโซเฟอร์รถไถไปกินข้าวเที่ยง ลุงศักดิ์ก็เลยจัดการตัดต้นกล้วยสิแบกออกไว้ให้ เดี๋ยวอยู่ก่อนหนึ่งพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยรถไถมาไถสิไถเข้าบ่ แห้งแห้งเด้พี่น้อง แต่ว่าทางพุ้นซุ่มดีอยู่พุ้น ดินดำปื้อๆ อยู่ แล้วลงมานี่มันจักแห้งแน่เนาะ แล้วว่าก็สิได้สูบน้ำใส่ก็แล้วพี่น้อง สายยางเตรียมพร้อมเรียบร้อย อ้อยตอตัดไว้แล้วก็เกิด เราสูบแต่พุ้นละมาพี่น้อง สูบสายยางขึ้นมา ประมาณ 200 เมตรเนาะ 200 เมตร ดึงน้ำขึ้นมาจากห้วยเนาะ เอาสิไปตัดต้นกล้วยให้มันแล้วกัน เดี๋ยวจักหน่อยโซเฟอร์กินข้าวแล้วมันสิลงมา เดี๋ยวจักหน่อยแล้วก็ลงมาไถอีก โชเฟอร์เพิ่นได้มาไถแล้วครับ หลังจากกินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้ว ข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วก็มาจัดการไถเลย โอ้ ง่ายกรุบเลย แปลงนี้ลุงศักดิ์บ่ได้ให้น้ำเลยครับนี่ เพราะว่าเป็นป่ากล้วยเนาะ ป่ากล้วยจักหกเลยตัดหญ้าตัดหยังแล้วก็จุด แล้วก็ต้นกล้วย โอ้ ง่ายกรุบ โอ้ ก็เข้าดีอยู่ครับนี่ ผานสามเนาะ ก็ถือว่าเข้าดีครับ เอา ลองเบิ่งดูเข้าบ่ เข้าดีอยู่ครับ แล้วก็แห้ง แห้ง แห้ง ไงง่องเลยครับนี่ จนสิบ่เห็นคนเห็นโชเฟอร์เลย เห็นรถเลย ไงครับ เดี๋ยวสิได้จัดการสูบน้ำใส่เยอะ โอ้ ดินแข็งมากครับนี่ บ่ได้ให้น้ำเนาะ ไถแล้วจั่งสิให้น้ำ ไงง่องมาแล้ว โอ้โห เอา เกษตรเอกกับเสี่ยแขกกำลังคุยกัน ยังสิไปไถของเกษตรเอกนะครับเนาะ ไถของลุงศักดิ์แล้วก็สิไปไถของเกษตรเอก กำลังคุยกันอยู่ ว่าไถนี่แล้วก็ไปไถให้แหน่เด้อ ซั่น คุยกันอยู่ <laughs> ฮะ ไถแล้วก็ไปไถให้เกษตรเอกซะบัดนี้ เหลืออยู่บ่หลายนะครับ เรียบร้อยนี่ก็คือสิต่อไปพุ้นละ ของลุงศักดิ์แปลงทางเทิงก็ไถเรียบร้อยแล้วนะ ไถเรียบร้อยแล้ว ทางนี้ก็ยังอยู่ทาง คุยกันตกลงกันแล้ว เกษตรเอกก็สิไปจัดการทางพุ้น ไปเคลียร์พื้นที่ว่าซั่น เคลียร์พื้นที่แล้วก็สิ เสี่ยแขกก็สิไปทางพุ้นแล้วเนาะครับเนาะ บัด เหยียบตอกล้วย นี่เลย นี่เลย แต่ว่าก็มีปัญหานะครับเนาะ สำหรับตอกล้วย โอ้ ไงกุ๊บ เป็นคูนะครับ เป็นคู ยกคูขึ้น คูปลูกกล้วยกับปลูกพร้าวเนาะ ปลูกพร้าวน้ำหอม ก็เลยเป็นคู ก็เลยให้โชเฟอร์เพิ่นปาดคูลงก่อน จั่งสิไถได้นะ มันก็ไถบ่ได้นะ ใหม่กรุบเลยครับบัดนี้ โอ้ ไงบ่เห็นเลย โอ้ ส่วนสิปลูกอ้อยได้พี่น้อง ปรับพื้นที่ใหม่ก่อน แต่ก่อนก็เป็นสาเนาะ เป็นสา สปก. ใหญ่ ก็เลยปรับลง ก่อนสิปลูกก็บ่แม่นง่ายครับนี่ เพราะว่ามันเป็นสาเก่า ปรับพื้นที่ใหม่ เนาะ อีกแล้ว พอก็ได้ ว่าปรับพื้นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็รถเพิ่นก็สิไถพรวน ไถพรวนแล้วก็ยังสิทำการปลูก เพิ่นเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์แชนแนลนี่เด้อครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ